สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกระดูกไหปลาร้าหักนะครับ ชื่อแปลกนิดนึงนะฮะกระดูกไหปลาร้านะครับ กระดูกไหปลาร้าคือกระดูกท่อนนี้ฮะจะมีลักษณะคล้ายๆตัว S นะครับ มันจะเชื่อมระหว่างกระดูกแกนกลางนะฮะหรือกระดูกซี่โครงอันที่หนึ่ง นะฮะเชื่อมมาที่บริเวณสะบัก แล้วก็กระดูกข้อไหล่นะ กระดูกไหปลาร้าทำหน้าที่ลักษณะคล้ายๆเป็นไม้แขวนเสื้อนะฮะถ้าเราจะนึกภาพคือนี่เหมือนไม้แขวนเสื้อแล้วก็ข้อไหล่แล้วก็สะบักทั้งหมดเนี่ยจะถูกแขวนอยู่บนกระดูกท่อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากๆนะครับ มารู้จัก กายวิภาคของบริเวณกระดูกไหปลาร้าแล้วก็ข้อต่อข้อไหล่ก่อนนะฮะ บริเวณนี้จะมีข้อต่อที่หนึ่งคือข้อต่อกระดูกไหปลาร้าส่วนต้นนะครับ อันนี้คือข้อข้อต่อส่วนปลายนะครับ แล้วก็จะมีข้อต่อข้อไหล่นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะซึ่งข้อไหล่นี้เป็นข้อที่มีการขยับ ได้มากที่สุดในร่างกายนะครับสามารถที่จะยกสามารถที่จะหมุนนะครับ เป็นข้อที่มีการขยับมากที่สุดและสุดท้ายแล้วนะฮะที่สำคัญมากคือกระดูกสะบักนะครับ ที่เป็นแผ่นอันนี้คือกระดูกสะบักนะครับเป็นฐานของข้อไหล่นะฮะ อันนี้มีความสัมพันธ์กับกระดูกไหปลาร้ายังไงครับถ้ากระดูกไหปลาร้ามีปัญหานะฮะมีข้อหลุดหรือมีกระดูกแตกจะมีผลส่งกระทบถึงกระดูกข้อไหล่นะครับผู้ป่วยจะมีปัญหาในการใช้งานนะครับอาจจะมีภาวะข้อไหล่ติดนะฮะมีอาการเจ็บปวดหรือใช้งานได้ไม่เหมือนปกตินะครับ นี่คือความสำคัญของกระดูกไหปลาร้านะครับ ครับภาวะกระดูกไหปลาร้าหักเป็นภาวะที่พบได้บ่อยมากในบ้านเรานะครับเนื่องจากบ้านเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุทางจราจรเยอะมากโดยเฉพาะ การบาดเจ็บจากมอเตอร์ไซค์นะครับจักรยานนะฮะหรือรถยนต์ก็ตามนะฮะ จะมีการบาดเจ็บของกระดูกนะฮะจะมีสามส่วนที่จะบาดเจ็บได้คือส่วนต้นนะครับอาจจะมีการหักหรือหลุดส่วนกลางอันนี้พบได้บ่อยมากนะครับไหปลาร้าหักส่วนกลางและก็ส่วนปลายนะครับ ความสำคัญคือเวลาที่มีกระดูกไหปลาร้าหักเนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บของ อวัยวะรอบๆนะครับบริเวณที่เป็นไหปลาร้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่ปกปิดเส้นประสาทอยู่นะครับด้านใต้ตรงนี้นะฮะช่องที่คุณหมอชี้เนี่ยตอนนี้เป็นทางออกของเส้นประสาทครับ เวลาที่กระดูกไหปลาร้าหักอย่างรุนแรงจะมีการกดเส้นประสาทต้นแขนได้นะครับอาจจะมีการบาดเจ็บของเส้นประสาททำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานของแขนได้หรือมีการฉีกขาดของเส้นประสาทนะครับ นอกจากนี้การรักษากระดูกไหปลาร้าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันยังไม่มีข้อยุตินะครับ ครับแนวทางการรักษากระดูกไหปลาร้าหักในปัจจุบันนะครับขึ้นอยู่กับชนิดของการหักนะฮะตำแหน่งของการหักถ้าเป็นการหักส่วนกลางนะครับ คือส่วนนี้นะฮะ โดยทั่วไปภาวะที่หักส่วนกลางนี้จะพบได้บ่อยที่สุดนะฮะ โดยทั่วไปแล้วกระดูกสามารถติดกันเองได้ครับ มักจะไม่ต้องรับการผ่าตัดยกเว้นว่ามีการหักและมีการเคลื่อนอย่างรุนแรงนะครับหรือกระดูกที่หักเนี่ยมีการทิ่มตำเนื้อเยื่อนะครับหรือมีการทิ่มตำเส้นประสาท บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่บางมากนะผิวหนังบริเวณนี้จะบางมากเวลาที่มีการหักของไหปลาร้าเนี่ยบางครั้งชิ้นกระดูกที่หักเนี่ยอาจจะมีการทิ่มตำอยู่ใต้ผิวหนังนะฮะสามารถจะคลำกระดูกใต้ผิวหนังได้หรือตุงจนกระทั่งแทบจะทะลุเนื้อถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำการผ่าตัดเข้าไปดามกระดูกด้วยโลหะนะครับ อีกภาวะหนึ่งที่อาจจะต้องผ่าตัดก็คือการหักที่เป็นส่วนปลายนะครับ บริเวณส่วนปลายเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากส่วนกลางก็คืออัตราการติดของกระดูกเนี่ยจะช้ากว่า นะครับหรือบางครั้งไม่ติดนะครับเนื่องจากส่วนปลายเนี่ยจะมีการ หุ้มของตัวบริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยน้อยกว่านะครับ บริเวณนี้จะทำให้มีการเคลื่อนหรือว่ามีลักษณะกระดูกที่ตรงขึ้นมาได้นะลักษณะจะคล้ายคลึงกับภาวะกระดูกไหปลาร้าหลุดนะครับซึ่งเคยกล่าวไปแล้วนะฮะนะครับภาวะนี้อาจจะต้องทำการรักษาด้วยการยึดดามกระดูกนะครับซึ่งการรักษาบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนและก็ยากเนื่องจากกระดูกชิ้นเล็กนะครับแล้วการยึดตรึงด้วยโลหะเนี่ยจะยึดได้ไม่มั่นคงนะครับ ครับกระดูกไหปลาร้าส่วนปลายหักปัจจุบันยังไม่มีการรักษาที่ดีที่สุดนะครับเนื่องจากบริเวณนี้กระดูกชิ้นเล็กนะครับการยึดด้วยโลหะหรือลวดเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดลวดหักนะครับหรือว่ากระดูกหลุดหรือบางครั้งเราจะพบว่าลวดที่เราใส่ไว้เนี่ยมีการขยับ แล้วก็ไหลเข้าไปนะฮะที่พบเคยมีการไหลของลวดเนี่ยเข้าไปทิ่มปอดนะครับเข้าไปทิ่มเส้นเลือดหัวใจนะฮะหรือไปที่กระดูกคอเราเรียกว่าเหล็กไหลนะครับภาวะนี้พบได้บ่อยมากถ้ามีการใส่ลวดหรือโลหะบริเวณกระดูกไหปลาร้าส่วนปลายนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ปัจจุบันเนี่ยเรายังพบว่าไม่มีวิธีที่ดีที่สุดนะครับแต่ทางธรรมศาสตร์เราได้ ทำวิจัยแล้วพบว่าการผ่าตัดโดยการใช้กล้องนะครับเข้ามาช่วยเนี่ยเพราะว่าการรักษาเนี่ยได้ผลที่ดีขึ้นนะครับแผลผ่าตัดก็จะเล็กลงนะฮะเราจะใช้วิธีส่องกล้องเข้าบริเวณข้อไหล่นะครับ กล้องก็สามารถที่จะเข้าไปเห็นกระดูกนะฮะ ของไหปลาร้าและกระดูกฐานของสะบักเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับเราจะใช้การ มัดลวดนะครับแล้วก็เจาะรูไปที่ไหปลาร้าส่วนปลายนะครับ แล้วก็มีการยึด ไว้ด้วยวัสดุที่แข็งแรงนะฮะพบว่าการผ่าตัดวิธีนี้เนี่ยได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะครับแผลผ่าตัดเล็กแล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือคนไข้เนี่ยไม่ต้องมาผ่าตัดอีกรอบเพื่อเอาโลหะออกนะครับเพราะว่าวิธีโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยึดด้วยโลโลหะแล้วจะต้องมีการผ่าตัดอีกรอบนะครับเพื่อนำโลหะออกเพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยปัญหาคือกระดูกจะมีการงัดกันนะฮะทำให้กระดูกที่เรายึดไว้เนี่ยมีการหักหรือหลุดได้นะครับครับอันนี้คือวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดนะฮะโดยการใช้โลหะ เพื่อยึดกระดูกไหปลาร้าส่วนปลายนะครับที่คุณหมอเล่าให้ฟังแต่วิธีนี้จะต้องมีการผ่าตัดเหล็กออกนะครับเป็นวิธีที่ใช้กันทั่วไปนะฮะก็คือเราจะทำการใช้เหล็กที่ลักษณะเหมือนกับตะขอนะฮะ สอดเข้าไปใต้กระดูกสะบักนะครับแล้วทำการยึด ไหปลาร้าลงไปให้เข้าที่นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้ได้นะครับแต่ยังมีภาวะแทรกซ้อนคือเราจะต้องทำการนำโลหะออกนะฮะหลังจากที่กระดูกติดแล้วถ้าเราไม่นำออกเนี่ยตัวเหล็กที่งัดอยู่เนี่ยจะทำให้การงัด จนกระดูกสะบักหักได้นะครับหรือไหปลาร้าส่วนปลายเนี่ยนะบริเวณที่มีเหล็กยึดเนี่ยอาจจะมีการหักหรือจะมีภาวะน็อตหลุดหรือสกรูหักได้นะครับ ทางธรรมศาสตร์เราใช้วิธีการผ่าตัดส่องกล้องนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้โลหะเข้าไปยึดนะครับจะมีการส่องกล้องเข้าไปด้านในข้อไหล่นะครับแล้วทำการคล้องไหมที่แข็งแรงนะครับ ที่บริเวณฐานของกระดูกสะบักนะครับขึ้นไปยึดกับกระดูกด้านบนนะครับ ครับปัจจุบันทางธรรมศาสตร์ได้ใช้วิธีการผ่าตัดที่ทันสมัยนะครับใช้เทคโนโลยีโดยการผ่าตัดส่องกล้องนะครับแผลจะเล็กลงนะฮะโดยการส่องกล้องเข้าบริเวณข้อไหล่นะฮะเพื่อไปหาจุด ที่มีการเกาะของเส้นเอ็นนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีการคล้องนะฮะตัวกระดูกกับไหปลาร้าเข้าด้วยกันนะครับแทนที่จะใช้เหล็กยึดนะฮะเราใช้เป็นไหมที่แข็งแรงเนี่ยยึดระหว่างไหปลาร้าและกระดูกที่ฐานนะฮะ นะครับ หลังจากนั้นกระดูกก็จะเข้าที่นะครับ การเข้าที่แบบนี้ก็จะไม่มีโลหะอยู่ด้านในนะครับอาจจะใช้ลวดเล็กๆถ้าทำการยึดระหว่างไหปลาร้ากระดูกสะบักชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงลวดออกนะครับ ข้อดีคือหลังผ่าตัดคนไข้ก็จะมีแผลผ่าตัดเล็กเสียเลือดน้อยนะครับฟื้นตัวไวกว่านะฮะและที่สำคัญไม่มีโลหะค้างอยู่บริเวณข้อไหล่ไม่ต้องมาผ่าตัดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระดูกใช้เวลาติดประมาณสามเดือนนะครับหลังจากที่กระดูกติดแล้วเนี่ยผู้ป่วยจะต้องได้รับการกายภาพบำบัดนะครับ และมีการติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อเพิ่ม พิสัยการเคลื่อนไหว ป้องกันภาวะข้อไหล่ติดนะครับและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับภาวะไหปลาร้าหักหรือหลุดนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาครับมาพบเราได้ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเรายินดีให้คำปรึกษาและหาทางออกให้ท่านครับ